อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง มื้อนี้มื้อคืนนี่ฝนบ้านแม่ครัวตกพี่น้อง บ้านนี้อากาศครึ้มแต่กับกับบ่ตกแห้งแต่ว่ากับพ่อพ่อซุ่มเย็นพี่น้อง เมื่อคืนนี่บ้านแม่ครัวเป็นจังไดบ้านทางพี่น้องบ้าน เอฟ ซี ตกบ่ฝนบ้านแม่ครัวตกเมื่อคืนนี่ตกตก อากาศเย็นลงอีกแล้วพี่น้องอ่ะดูแลสุขภาพเด้อค่ะ พี่น้องคนเฒ่าคนแก่หรือว่าเด็กเล็ก คนชราเนาะค่ะพี่น้องเนาะห่มผ้าหนาๆแล้วก็จะไปแข่งฟ้าฝนใหม่เด้อพี่น้องเด้ออันตราย อันตรายค่ะพี่น้องอันตราย เอ้าหลายคนถ่าหลายคนรอคอยทาเสียเอ่อทาแม่กุมภาวากับเซียนมดหาดใหญ่ยังบ่ทันมาเด้อค่ะพี่น้องเบื่อมือนี้มือมือบางสองมือแม่ครัวทักไปอยู่เพิ่นว่าเพิ่นยากงานเพิ่นว่ารออีกสองมือว่าซั่นเพิ่นทักขึ้นมาหาแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้าแม่กุมภาวางวดที่ผ่านมา เด่นบนล่างศูนย์สามหกเข่าที่สามหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนเจ็ดหลักร้อยสี่หกเจ็ดจับเข้ากันถือโตโตดสามโตโตดเด้อพี่น้องเด้อเข้าที่สามเจ็ดเจ็ดหรือสามเจ็ดสามพี่น้องเจ็ดสามเจ็ดเพราะว่าเข้าเทิงสามสูตรสำหรับอ่าบนของแม่กลุ่มพะว่าเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันมาครบล่างนี่ก็หลุดบ่มีศูนย์ถือว่าหลุดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาครบบนนี่ครบแท้แน่แน่นอนของเพิ่นเนี่ยสามสูตรเนาะเด่นเด่นบนล่าง วิ่งบนแล้วก็หลักร้อยอ่ะคุยกันกับแม่กุมภาวาได้อบานนี่
โอ้
ฮัลโหล
<laughs>
ว่ายังไงคะแม่หวัดดีค่ะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว จ้าสวัสดีจ้า
บุ้ยเลขเด่นบนนี่โพดอีหลีเนาะคันแม่นนั้นคันแม่นนั้นผู้ผู้เข้าเจ้าซื้อเป็นเนาะแม่กุมภาวาเนาะถึกถึกโตโตดได้นี่
จ้า
คุณแม่
ถือกอยู่
ถึกโตโตดเอาเด่นบนล่างศูนย์สามหกเข้าที่สามเด่นบนเจ็ดกับแปดเข้าที่เจ็ดหลักร้อยมาสี่หกเจ็ดเข้าที่เจ็ดอีก ถ้าไปเป็นโตโตดมันจะเป็นเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดไปยังสันเนาะแม่กุมภาวาเนาะ
จ้าถ้าเขาเอาเจ้าเอาเด่นขึ้นก้อนก็สิสามเจ็ดเจ็ดอยู่แล้ว
แมนแมนแม่กุมภาวา
โอ้บ่แม่นเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามอืม เพราะว่าข่อยเอาหลักร้อยเฮ็ดเจ็ดเนาะเว้าแล้วก็ได้
แมน
อืม
สี่หกเจ็ดละลักร้อยเจ้า
จ้า ว้าดมาหนาวมาเย็นคักแท้ แม่ครัว
ห่วย อยู่บ้านนี่ฝนตกอะจังว่าข่อยถามอันแม่นั่นล่ะว่า ตกบ่อยู่พุ่นซั่นดิ
บ่ตกแต่เราคึมคึมเราก็เย็นพร้อม
เออ อยู่นี่มีแต่ครึ้มเพิ่งฝนตกมื้อคืนแต่ว่ามื้อเช้าก็มีแมวมีแมวอยู่ดิแม่
จ้า
อ่า เอาเข้าแนวทางเฮาบัดนี่
ว่า เด่นเด่นบนล่างหนึ่งสี่เจ็ด
เด่น เด่น บนล่าง หนึ่ง สี่ เลขตัวนี้คือสิบ่หลุดจักเทียเนาะมาเที่ยวใดกับเข้าทุกงวดเนาะ
แม่นจักว่าเราสิไปทางล่างหรือสิไปทางบนมันจับจุดบ่ทันได้ได้อยู่จับได้แล้วล่ะคันขึ้นบนน่ะคือไปหลักสิบกับหลักร้อย คันลงล่างคือเป็นหลักหน่วยอย่างเดียวงวดนี้เราสิบ่เป็นหลักหน่วยล่างหนึ่งซะบ่
เออ เออ
คืออยู่ดีเนาะ
อืม หนึ่งสบติ เอ้า
หนึ่งแล้วหลักหน่วยล่าง
เออ เพราะว่าตาตามเบิ่งมาแล้วเลขตัวนี้นั่น บ่บ่ค่อยหลุดแม่ก็สิว่าเอาวิ่งบนบัดนี้
เอาวิ่งบนสามกับเก้า สูตร สูตรเด่นสูตรดีละสูตรได้สามเจ็ดว่างั้นละตัดตัดสามออกเอาตัดเจ็ดไปซ่าแปด วันนี้ว่าตัดแล้วออกเอาน้ำเหล้าเลยเอาน้ำกันเลยสามกับเก้า
สามกับเก้า อ่า
เอาวิ่งล่างบัดนี้
โอ้ยเอาหลักร้อยก่อนต้องสูตรบนให้มันเต็มสูตร
โอ เค
อ่าร้อย
เอาหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยให้สองตัวเที่ยวนี้ให้สามกับห้า
สามกับห้าอ้าวมีแต่สามแต่สามเถอะเนาะบาทนี่
ค่ะ
ร้อยสามกับห้าบนสามกับเก้า
เออ
โอ้ โอ้
บัดนี้เอาหยังบัดนี้
กะสิล่างตัวบานคันบนครบแล้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอันนี้อันนี้ลักร้อยเนาะ อันนี้วิ่งบน
จ้า จ้า
อ่า มา เอออัน เอฟ ซี เพิ่นถามแม่แม่ เพิ่นถามมาอัน
ปลา
อันสูตรแต้มแหม
เออสูตรแต้มกะสิลงให้อยู่เที่ยวนี้แต่ว่าบ่รู้ว่าเราสิหลุดหรือเราสิบ่หลุดสิลงให้อยู่
เออแต้มแต้มแต้มล่างหรือแต้มบน
<coughs> แต้มมันก็เป็นแต้มบนล่างนั่นล่ะแต้มสองตัวบ่แม่นแต้มสามตัวดอก
ค่ะ เออ แต้ม
ส่งสิเข้ากันกับเลขเข้าอยู่
บ่
แม่น
เออเอาวิ่งล่างก่อนท่านจังเอาแต้มสุดท้าย
เอาวิ่งวิ่งล่างเก้ากับสองแต่ว่างวดนี้สิมีติดล่างให้ดิแม่ครัว
บ่
แม่นสิเอาติดล่างให้งวดนี้
วิ่งล่าง เก้ากับสอง
เก้ากับสองเด้อบ่แม่นศูนย์สอง
ค่ะสองละเออ ตัวตัวติดล่างบ่บานนี่
อันใดบัดนี้ติดเต
เออเอาว่าจังเป็นตัวติดแบบใด
ติดล่างติดล่างหนึ่งสองสามเจ็ดสี่ตัว
ติดล่าง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด
จ้ะบัดนี้เอาแต้มแต้มบนแต้มล่างบ่บัดนี้
แต้มบนล่างบ่
แม่นแต้มบนล่าง มีแต้มศูนย์
แต้มศูนย์
แล้วไป แต้มศูนย์แต้มหนึ่ง
ศูนย์ หนึ่ง
แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสี่แต้มแปดมันมันสิเป็นแต้มมีสี่แต้ม เพราะว่าอันแต้มคู่นี่มัน มันอาจจะเป็นแต้มสองตัวบนจังสีแม่แม่ต้องสิน
อืม
แต้มแต้มที่นี่มันสิเป็นแต้มล่างแต่ว่าแต้มล่างนี่ค่อยค่อยจะกันแต้มศูนย์อยู่เป็นแต้มล่างอยู่ เพราะว่า
อืม
แต้มบนเรา
ค่ะ ติดติดล่าง
เลขติดล่างสี่ตัว
หนึ่งสองสามเจ็ด วิ่งล่าง สองกับเก้า อ่ะโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
แต่ว่าอัน ล่างอันเด้อล่างสูตรของอันเฮาเว้ากันนั่น
อ่า
เก้าสองกับเก้าหนึ่งเออเก้าหนึ่งกับเก้าสองนั่น บ่ต้องกลับเด้อค่ะบ่ต้องกลับ คือว่าเอาเก้าเป็นหลักสิบเลย
ค่ะ
มันมันสิต้นแต้มพอดีดินี่แต้มศูนย์กับแต้มหนึ่งนี่
ค่ะ
แต้มหนึ่งอืม
ว่าต้องกลับตัว
แม่น แต่ว่า <laughs> กันหงายหลังกับกลับหน่อยก็ได้ว่าแล้วแต่
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งกับเก้าสอง
กันสิว่า มันเป็นน้ำแม่กุมภาวะล่ะบอกว่าให้กลับก็สิว่าอีก
<laughs> เอาแสดงว่าคันเก้าหนึ่งนี่มันก็ต้องไปติดบนล่างเนาะเก้าหนึ่งเนาะ
แมนแมน
เออเก้าหนึ่งคือเจียงสิไปติดบนล่าง แต่พอที่เก้าสองนี่
เก้าเก้าเก้า เก้าหนึ่งนี่มันสิเป็นแต้มศูนย์แม่นบ่หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบมันสิลงแต้มศูนย์
อุ่นหนึ่งปลาไปสู้ใหญ่กินนะ เออ
เก้าสองนี่มันสิลงแต้มหนึ่งสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดมันสิลงแต้มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันถ้าเลขเป่ามานี่ข่อยมักที่สุดคือเก้าเก้ากับสองสองสี่สี่จังซี่แม่แม่แม่ครัว
บ่
แม่นเลขเป่านี่มักสามคู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ถ้ามันสิมาเบิ่นมาเป่าอีกมาเบิ่นมาหามอีก
ค่ะ
นั่นล่ะ
เอาค่ะพี่น้องสำหรับแม่กุมภวาอธิบายแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้า
มีทั้งบนล่าง เด่นบนล่างหนึ่งสี่เจ็ด วิ่งบนสามกับเก้าหลักร้อยสามกับห้า วิ่งล่างเก้ากับสอง ตัวติดล่าง ตัวติดล่างหนึ่งสองสามเจ็ด แต้มบนล่างสูตรแต้มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต้มบนแต้มล่าง ศูนย์หนึ่งสามเอ้ยศูนย์หนึ่งสี่แปด สำหรับเลข
อืม
อ่าแต้มเด้อค่ะพี่น้องเด้อแต้มคู่มีสี่กับแปด
กับศูนย์
กับศูนย์
จ้า
แต้มแต้มขีกมีหนึ่ง
จ้า
ค่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเอาขอบคุณขอบคุณค่ะแม่
จ้าจ้า
จ้าจ้า
ให้ถือคู่กันให้ถือสู้ผู้ทุกคนเด้อ เอฟ ซี แม่ทองศิลป์เด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวในเฮาเนี่ยเด้อ
ค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะที่ให้พรค่ะค่ะแม่สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้า สวัสดีค่ะ
อาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาสำหรับสำหรับแม่กุมภวาเนาะค่ะพี่น้องเนาะหลายคนถ่าหลายคนรอคอยแต้มหรือว่าเลขวิ่งของเพิ่นงวดที่ผ่านมากกะว่ามันเข่าตูดตูดนี่ขันจับของเพิ่นทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมานี่สิเข่าตูดตูดเลยของเรา สามเจ็ดเจ็ด เพิ่นเอาเพิ่นเอาล่างมาขันซื่อๆที่ขันเพิ่นเอาไปใส่กันนี่เขาเขาโตโตดเลยค่ะพี่น้องสามเจ็ดเจ็ดของแม่กุมภวาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับงวดนี้บ่เอาล่างขันพี่น้องเป็นบนเบิดก็คือ บนล่างหนึ่งสี่เจ็ด วิ่งบนสามกับเก้า หลักร้อยสามกับห้าเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขทุกตัวกันอย่าลืมว่าเป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเฮงๆปังๆร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ